สวัสดีครับ คดีพลิกชาวเยาวราชเปิดความจริง ข่าวลิซ่าแจกเงินห้ามถ่ายคลิป
When there's no hope hiding.
เป็นการคัมแบ็กที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกจริงๆ สำหรับซิงเกิลใหม่ของซุปเปอร์สตาร์สาว ลิซ่า แบล็กพิงก์ หรือลลิษา มโนบาล กับเพลงชื่อ Rockstar ซึ่งจะปล่อยเต็มตัวในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย ลาว Official ปล่อยทีเซอร์สั้นๆออกมา ยอดวิวก็พุ่งทะลุทะลวง โดยโฟกัสที่ถูกพูดถึงมากมายที่สุดก็คือ การถ่ายทำที่ถนนเยาวราชช่วงตีสองถึงตีสาม ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเยาวราชคือหนึ่งในถนนที่พลุกพล่านที่สุดของไทย จนสร้างความสงสัยว่าลิซ่าและทีมงานทำได้อย่างไร ขณะที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ แอทป๊อปเบส ได้เปิดเผย ลิซ่าได้จ่ายเงินจำนวน สองหมื่น บาท ให้กับเจ้าของร้านบนถนนเยาวราช แต่ข้อมูลดังกล่าวก็ไม่ได้รับการยืนยันว่าจริงหรือไม่ ต่อมามีแชทที่ระบุว่าการลิซ่ามีการแจกเงิน หนึ่งพัน ห้ามคนย่านนั้นถ่ายคลิป ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดได้มีชาวเยาวราชที่บ้านเปิดร้านอยู่ย่านดังกล่าวได้ออกมาทวิตเตอร์ยันเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง ขอพูดในฐานะบ้านเปิดร้านอาหารที่เยาวราชค่ะ ลิซ่าไม่มีการแจกเงินเพื่อปิดปากนะคะ กลัวบางคนมองว่าคนแถวนี้เห็นแก่เงิน แต่จริงๆคือทีมลิซ่ามีการประสานงานกับทางกทม.ทางเขต สมาคมการค้าเยาวราชมาหลายเดือนแล้วค่ะ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการถ่ายทำ สามารถยืนดูได้ ห้ามบันทึกภาพ
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help.